สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวบาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมเดินทางไกลนะฮะมาที่งานประกวดโคพันเนื้อนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องครับ วันนี้หลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องครับ มีทั้ง งานประกวดมีทั้งน้ำเชื้อมีทั้งโชว์
Okay, I'd like to put everyone put their hands together for the breeders of these
พ่อพันธุ์อะไรต่างๆ วันนี้ มีครบหมดเลยเอาละครับพี่น้องครับ
cows. They're good, good bunch of bulls.
เดี๋ยวแต่ละคอนเทนต์แต่ละคลิปแต่ละเรื่องราวเนี่ย
ท่านกรรมการก็อยากให้ทุกท่านนะครับตบมือให้กับ breeder นะครับที่นะครับได้ทำโคที่มีคุณภาพลงมาในวันนี้นะครับ
จะมีอะไรบ้างไปติดตามรายละเอียดกันครับ
With the overall
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผม จิวเล็กแรน
อ่า
จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเขาวงนะครับ
ครับผม ครับผม
หรือที่เรียกสั้นๆกันว่านาจิวนะครับ
ครับผมพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่กับคนดังในวงการวัวอีกหนึ่งท่านนะครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงนะฮะน้าจิวจิวเล็กแลนจากกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาเจอน้าจิวที่งานประกวดโคที่สุพรรณบุรีนะฮะวันนี้น้าจิวนำอะไรมาบ้างครับ
วันนี้เข้ามาร่วมงานนะครับเป็นเกียรติเพราะว่า
ครับ
ทางผู้จัดนะครับทำหนังสือส่งเชิญเรามา
ครับ อืม
วันนี้เรามาด้วยกัน2ทีมใหญ่
ครับ
ก็คือทีมแรกก็คือเป็นทีมของสมาคม
ครับ
TABBA นะครับ
ครับผม
น้าจิวเป็นที่ปรึกษาและท่านนายกก็อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
ถูกเชิญให้มาร่วมงาน
ครับ
แล้วก็ทีมที่2ก็เป็นทีมของน้าจิวที่เป็นจิวเล็กรันนะครับ
ครับผม
ที่นำพ่อพันธุ์
ครับ
แล้วก็วัว
ครับ
ที่มาประกวดในงานนะครับ
ครับผม
ส่งเข้าประกวด
ครับ
แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่น่าจะรู้จักกันดีอยู่นะครับก็ขอบคุณผู้ที่อุดหนุนเรานะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็มีตัวสินค้าใหม่
ครับ
ก็เป็น พรีมิกหรือ JL Mix นะครับ
อืม
ตัวที่กำลังมาแรงผู้ใช้กำลังตอบโจทย์
ครับ ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่นำเข้ามาก็คือ Easy Swing นะครับ
ครับ
เครื่องคลายเครียดที่เห็นเหมือนเหลืองๆนะครับ
ครับ
มันมีประโยชน์นะ
ครับ
จริงๆตอนแรกก็นาจิวก็มองเห็นว่าไม่น่าจะมีประโยชน์นะกับของตัวนี้
ครับ
แต่พอศึกษาลึกๆไปควรมีนะครับ
ครับ
ก็มาร่วมสนุกแล้วเมื่อตะกี้ก่อนหน้านี้ ก็เพิ่งพิธีเปิด
ครับ
เขาเรียก ท่านรัฐมนตรีกรมทรัพยากร
ครับ
คุณ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่แม่นที่นามสกุลศิลปอาชานะครับ
ครับครับ
แล้วก็มีท่านประพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วย
ครับ
มาร่วมพิธีเปิดกับผู้ว่านะครับอีกมากมายก็เรียบร้อยผ่านไป
ครับ ครับผม อืม
ก็อลังการยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าเมืองสุพรรณเนี่ยก็เป็นเมืองที่จัดกิจกรรมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้วนะครับ
ครับผม มุมมองเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงวัวของน้าจิวเป็นยังไง
ถ้าในเรื่องของวัวเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย น้าจิวอยู่กับมันมาประมาณเกือบ20 ปี
ครับผม
เริ่มต้นจากการทำฟาร์มเล็กๆจริงๆน้าจิวมีธุรกิจอาชีพหลัก
ครับ อืม
แล้วก็เอางัวเนี่ยมาเป็นเงินออม
ครับ
พอหลังจากออมไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องการพัฒนานะเราก็ออมไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆในอดีต
ครับ
จนเราเริ่มมีของที่เราออมมันเยอะขึ้น
ครับ
เฮ้ยมันคืออาชีพนี่ตอนเนี้ย
ครับ
มันคืออาชีพแล้วไอ้สิ่งที่เป็นอาชีพพวกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าทำ
ครับผม
มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตไปกับมันเพราะว่าพวกเนี้ยมันออกลูกออกหลาน
ครับ
พอน้าจิวเลี้ยงงัวผ่านไปสักประมาณ7 ปีถามว่าช่วงต้นๆเนี่ย 3-4 ปีแรกมีท้อบ้างนะ
ครับ
มีท้อแต่ก็ยังคิดว่ายังสู้ได้อยู่
ครับ
ก็พยายามทำเพราะเราทำจากเงินออม พอหลังจากเราทำไปเรื่อยๆเราเพิ่งรู้ว่าแม่พันธุ์1ตัวของในฟาร์มเนี่ยมันสามารถทำเงินได้เป็นล้านเลย
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
อืม
เพราะมันออกลูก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 
ครับ
แล้วต้นทุนในการเลี้ยงเราก็ไม่กี่ตังค์ตอนนั้นเราเลี้ยงด้วยแปลงหญ้า
ครับ อืม
นะครับแปลงหญ้าแล้วก็มีอาหารนิดหน่อยให้ลูกปีต่อปี
ครับ ครับ
สรุปพอผ่านไป7 ปีแม่พันธุ์1ตัว7 ปีอ่ะมันให้ลูกไป 4-5 ตัวเลยนะ แล้วตัวหนึ่งตอนนั้นในยุคนั้นน่ะก็ขายในราคายังไม่แรงด้วยนะน้าจิวขายอยู่แค่ประมาณแสนกว่าบาท 200,000 มันก็ยังทำเงินเกือบล้านเลยนะแต่พอมายุคนี้เนี่ยโอ้โหราคาเนี่ยบอกเลยว่า
อืม ครับ ครับ อืม
ทำไมมันถึงแพงเพราะว่าหนึ่งเรา พัฒนาพันธุกรรม
ครับ
ด้วยพ่
ครับ
อที่จ่ายลูกดี
ครับ
แม่ที่ให้ลูกสวย
ครับ
แล้วมี genetic ที่ดี
ครับ
นะครับพัฒนาไปออกมาแล้วออกมาต้องมีลักษณะที่ได้
ครับ
ให้มันสวยงามเหมือนกับใช้ที่สโลแกนใช้คำว่า standard ของมัน
ครับ
มันก็จะมีจุดขายด้วยตัวมันเอง
อืม
คนก็จะตามหาผลงานที่เราสร้าง
ครับ
เหมือนกับเรา breed ถูกทางตามหาผลงาน ราคาไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือจะมีของให้เขาไหม
ครับ อืม
นี่แหละเหมือนที่สโลแกนเมื่อกี้โฆษกพูดถูกใจไม่มีคำว่าแพงเลย
ครับผม ครับ ครับผม
เนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นอาชีพขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าเต็มไหมตันไหมทุกวันนี้ยังคนยังวิ่งหางัวอยู่
ครับ ครับ
ก็ยังยอมรับว่ามันก็คืออาชีพอันนี้คือน้าจิวทำสายพันธุ์นะแต่ส่วน
ครับผม ครับผม
ไปงานเรื่องของขุนเนื้อ หรือจะต้นน้ำขายโคขุน ราคาก็อัพขึ้นมาเพราะด้วยธรรมชาติของ
ครับ
demand supply
อืม
ประชากรมากกว่าสัตว์เลี้ยง
อืม
สัตว์เลี้ยงพวกนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ว่าทำเนื้อไปเอาไปฆ่านะตัวนี้คือต้นพันธุ์เพื่อจะเอาไปพัฒนาพันธุ์นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มีอีกหลายตัว ส่วนตัวที่จะต้องเอาไปทำเนื้อจริงๆอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีเรื่องราวของมัน
อืม
ราคาเขาก็อัพตามกลไกของ demand supply
ครับ
ของมีมากราคาก็จะตก
ครับ
พอของมีน้อยราคาก็จะเพิ่มขึ้นประชากรมากขึ้นเนื้อสัตว์กินมากขึ้น
อืม
ทุกวันนี้ไม่เพียงพอ
ครับผม
ไม่เพียงพอ
นั่น ครับนั่นคือมุมมองกับอาชีพเลี้ยงวัวของน้าจิวนะครับเอาละครับน้าจิวครับ อยากจะให้น้าจิวแนะนำพ่อพันธุ์ที่เอามาโชว์วันนี้หน่อยฮะ
ขึ้นมาตัวแรกเลย
ครับผม
ตัวที่หนึ่ง ลูกรักเลย
ครับ
น้าจิวเป็นทั้ง breeder แล้วก็เป็นทั้ง
อ๋อ
owner
อ่าครับ
นะครับเดี๋ยวต้องอธิบายคนดูก่อน breeder คืออะไร
ครับผม
breeder คือผู้ที่สร้างมัน
อ่า
owner คือเจ้าของ
ครับ
ตัวนี้ก็คือนายเขาวง
ครับ
นะครับที่มีเรื่องเล่ามาบ่อยๆนะครับเพราะมันเป็นคือลูกรักของเรานะครับ
ครับ อืม
ผมจะมีงัวสไตล์ของผมที่ชอบ
ครับ
นะครับแต่ละคนชอบสไตล์งัวไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่ว่ากันนะครับ
ครับผม
ตัวที่2ถัดมา
ครับผม
ตัวนี้เป็น DB685 หรือชื่อมิสเตอร์นายวินเซอร์
อ่า
นะครับ
นะครับ
ตัวนี้นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับผม
ตัวนี้ ถ้าน้าจิวจำไม่ผิดคือเป็นลูกของวาเลนติโน
อ๋อ
ก็มีเม็ดสีที่ชัดเจนมากเป็นงัวหนุ่มนะครับเป็นงัวหนุ่มมีจุดเด่น
ครับผม อา ครับ ครับ
ที่ดีนะครับน้ำเชื้อมีจำหน่าย
ครับผม
ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น มิสเตอร์ Reception นะครับรหัส
ครับผม
DB403 ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยมีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
พี่โป้เอางัวขึ้นให้หน่อย ไม้จิ้มงัวขึ้น
อาโชว์หน่อยครับผม
ตัวนี้ลักษณะเด่นเลยเขาจะเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่เดี๋ยวนายก
ครับ
เดี๋ยวมีเวลาไหม
มีพอดีผมจะคุยกับฝรั่งอยู่
อ๋อ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมอาจจะแทรกนิดนึงนะครับ
ได้เอางัวขึ้นหน่อย
ได้ครับ
You know DB, right?
อันนี้ก็แขกที่มาจากออสเตรเลียพอดี
ครับผม อ่านี่นะครับ
แขกที่เป็นทีมงานของจัดกรรมการที่มาจากออสเตรเลีย
ครับ ครับ
ก็มาเยี่ยมชม
ครับ
งัวตัวเนี้ยเนี่ย ข้อเด่นของเขาเลยนะครับตัว Reception คือใหญ่
ครับผม ครับ
ใหญ่มาก่อนเลย
อืม
ตอบโจทย์สำหรับแม่ที่เป็นเกษตรกรที่เป็นแม่โครงสร้างเล็ก
ครับ
เพื่อจะพัฒนาใหญ่
อืม
ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครปฏิเสธ ว่า จะบีดลูกงัวให้ตัวเล็กผมไม่เชื่อแน่นอนทุกคนอยากได้งัวตัวใหญ่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเก็บไว้เป็นตอบโจทย์นะครับ
อืม
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นนายวินเนอร์เจ้าของดีกรี grand champion ที่งานกำแพงแสนนะครับ
อืม ครับ
วันนี้คอกแฉะนิดนึงนะครับ
ครับผม
เลยไม่ได้เอาออกไปอาบน้ำ
อืม
นะครับก็ แน่
สวยมากพี่น้อง
เป็นงัวที่ฝึกมาแล้วก็เดินสนามมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
เก็บถ้วยรางวัลมาค่อนข้างเยอะ
อืม
ไม่แพ้เขาวง
ครับ
นะครับแล้วก็มีดีกรีเป็นถึง grand champion
ครับผม
นะครับ
ทีนี้ ราคาน้ำเชื้อเริ่มต้นที่เท่าไรครับ
ต้องวนไปดูทางนู้นแล้วมีนิดนึง
อาไปเลยครับ
อเมริกาเลยนะครับที่มาใช้ในการประกวดในบ้านเราณตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชั่งน้ำหนักนะครับการแบ่งรุ่นและส่วนสูงนะครับ
ของใคร เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วเหรอ
อย่างที่บอกนะครับ
เริ่ม
โอเคเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องน้ำเชื้อว่ามีจำหน่ายไหม
ครับผม ครับ
วันนี้น้าจิวก็เอาน้ำเชื้อมาอยู่
ครับ
นะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างเงี้ยวินเนอร์ ตอนนี้เราก็ทำราคาโปรโมชั่นให้ก็คือ10
ครับผม
หลอด 2,000 บาท
ครับ
ในงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครรับในวันนี้ก็จะได้ส่วนแถมไปอีก2 หลอดนะครับ
อืม ครับ
ตัวถัดไปก็จะเป็นมิสเตอร์โรเล็กเป็นงัวหนุ่มตัวใหม่ท
ครับ
ี่ขึ้นมาตอนนี้ต้อง pre-order นะครับเพราะว่าน้ำเชื้อเรายังไม่แบ่งออก
ครับ อืม
เรา pre-order ให้ก่อนเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขายังเดินอยู่ในสนามประกวด
ครับ
เขาได้รางวัล junior champion นะครับที่งานสกลนคร
ครับผม ครับ
นะครับตัวนี้ได้เดินสนามเดียวเพราะตอนเล็กเนี่ยเสียโอกาสไปจังหวะ ขึ้นรถไม่ได้แล้วก็ไม่สบาย
โควิด อ๋อ ครับ
ตัวถัดมาก็คือ DB 1403 ก็คือตัวเมื่อกี้
ครับ
Reception
อื
นะครับเป็นงัวนอกอันนี้ก็นำเชื้อชุด
ม
2,000 บาทราคาเกษตรกร
ครับผม
ถ้าสั่งซื้อหรือมารับในงานวันนี้ได้สิทธิ์ฟรีแถมอีก2หลอด
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตัวถัดไปข้างล่างนี่ก็จะเป็นงัว ในอดีตของน้าจิวที่เป็นรุ่นเก่า
อืม
ก็คือเมสซี่
ครับ
โรนัลโดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ตกหล่นไปอีกตัวหนึ่งขอโทษที นายวินเซอร์หรือ DB 1/685 ที่เมื่อกี้เราพาดู
อืม ครับ
มีโครงสร้างลักษณะที่เป็นเม็ดสีที่แดงนะครับสำหรับชาวอีสานหรือชาวคนที่ชอบงัวในสไตล์แบบแดงๆน้าจิวยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกนะ
ครับ ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ช่องพี่นะครับฝากเกษตรกรไว้ว่านะครับว่าเราอะ
ได้ครับ
จิวเล็กแลนด์เนี่ยนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารสัตว์นะครับ
ครับ ครับ
ที่เราจำหน่ายอยู่ในทั่วภาคอีสานนะมีจัดส่งฟรีนะครับ
อืม ครับ
สั่งตั้งแต่เริ่มต้น5กระสอบ
ครับ
โทษนะครับ10กระสอบส่งฟรี5กระสอบก็จะมีค่าจัดส่งอีก100 บาทในยุคที่โลจิสติกค่อนข้างมีราคาสูง
ครับผม อืม ครับ
แต่เราก็ยังทำเพื่อเกษตรกรนะครับยังทรงเดิมราคาทรงเดิม
อา ครับ
ไม่ได้ไปไหน
ครับแนะนำได้เลยครับ
แล้วแถมตัวถัดมา
ก็โคตัวนี้ท่านก็บอกว่าเป็นโคที่มีโครงสร้างมีกระดูกที่ใหญ่นะครับ
ก็คือ
แต่ท่านก็บอกว่าในเรื่องของความใหญ่นะครับ
สารผสมล่วงหน้าวิตามินและแร่ธาตุนะครับ
ก็ต้องไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินแล้วก็
ครับ
สำหรับโคเนื้อและโคนม
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของความ smooth
ตัวนี้เนี่ยมีดีมากเลยนะ
นะครับของแนว
ครับ
ชื่อมันคือชื่อทางการค้าคือ
กระดูกของข้อต่อ
JL Mix
ของตรงนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็นะครับมีกระดูกค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ
เป็นตัวที่ช่วยในระบบสืบพันธุ์
แต่ว่าอยากจะให้แก้ไขเรื่องความ
อืม
smooth ของบริเวณกระดูกที่ข้อ
ถ้าเราเลี้ยงงัวเนี่ยเราจะรู้เลยเวลาหมอมาว่าเขาล้วงตรวจงัวเราแล้ว ระบบสืบพันธุ์ไม่ได้ฉีดปัก ADE 3E ต้องฉีดยา
ครับ
แต่นะจิวแนะนำว่าถ้าเราอยากจะให้ฝูงงัวเราดี
ครับ
มีระบบสืบพันธุ์ที่ดี
ครับก็เป็นโคที่นะครับมีความหนานะครับตลอดตั้งแต่บั้นท้ายจนถึงนะยอดหางกระโหลกนะครับตลอดแนวสันหลังนะครับมี
ผมแนะนำว่า ค่อยๆให้มันกินไปผสมไปกับอาหารเพราะในนี้
ครับ
นะครับความยาวแล้วก็องศาของบริเวณบั้นเอวเป็นส่วนก้นกบที่ดีมากๆนะครับมีการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อที่ดีนะครับ
มันมีวิตามิน หลายตัวมากเลยชัดเจนเลยนะครับวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E แมกนีเซียมนะครับฟอสฟอรัส
ครับ
อีซีลีเนียม
ครับในเรื่องของการรองรับของ
มากมายและอีกมากมายคือค่อยๆซึม
ครับผม
หนังหุ้มลึงนะครับท่านบอ
เข้าไปในร่างกาย
อืม
กว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับสำหรับท่านนะครับ
ซึมเข้าไปในร่างกายสัตว์โดยที่ไม่ต้องใช้เข็มเจาะเข็มแทง
ครับ
เพื่อความเจ็บปวดงัวก็จะ โกรธเราเราจับงัวยากแต่ถ้าเราผสมไปกับอาหารนะครับ
ก็เป็นคนที่มีบริเวณหัวนะครับของหนังส่วนหัวแล้วก็ลักษณะความชันนะครับที่ดีนะครับ
ง่ายๆ 1ช้อนชาต่อ1กิโลแล้วคลุกเคล้าซึมไปทุกวันซึมไปทุกวันเขาก็จะได้
ครับ ครับผม
สารผสมวิตามินล่วงหน้า
อืม
เพื่อจะให้บำรุงระบบสืบพันธุ์เข้าสู่สโลแกนที่ว่า
สูงกว่านะครับ
จ่ายลูกปีต่อปี
ตัวที่ยาวกว่านะครับ
อา
ส่วนสุดท้ายและท้ายสุดเลย
ครับผม
ฝากอีกตัวหนึ่ง
ได้ครับ
นั่นก็คือ Easy Swing
วันนี้ความพร้อมในเรื่องของนะครับการ
ครับ
งงว่า Easy Swing มีประโยชน์อะไร
ความสมบูรณ์ของเขานะครับยังสู้โคตัวแรกไม่ได้
ครับมันคืออะไร
มันคือที่คลายเครียดงัว
อา
ถ้าคนเลี้ยงงัวเนี่ยจะรู้เลยที่สังเกตงัวจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
งัวเวลามันคันอ่ะมันจะต้องหาที่เกา
อืม
ไอตัวนี้แหละตอบโจทย์
ซึ่งเมื่อคุณหมอ
อืม
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและ
มาพิจารณาในบั้นท้ายนะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
จะเห็นว่านะครับต้องการให้มี
รับประกัน 10 ปี
ครับ
ความสมบูรณ์เติมเข้าไปใน
ตากแดดตากฝนไม่มีพังแน่นอน
บั้นเอวให้มากกว่านี้นะครับ
อืม
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแค่เพียงแค่ไปปัก
You've got to give credit.
แล้วงวงก็จะไปดันดู
ในเรื่องของ
โดยไถ
อืม
ขานะครับ การยืนบนขาทั้งสี่ข้างก็ทำได้
นะครับ คลายเครียดมัน
ครับ
ดีนะครับ
อารมณ์มันฟินอารมณ์มันดี
อา
มันก็จะส่งตอบโจทย์ไปให้เราอีกนะว่าเฮ้ย
ครับผม
ครับหมายเลข32 ก็เป็นที่ 1นะครับแล้วก็หมายเลข
อารมณ์ดีอ่ะพี่มีความสุขอ่ะ
ครับ
33เป็นที่2นะครับ
เป็นสัตว์เป็นฮีท
อืม
จ่ายลูกง่าย
นะครับขอแสดงความยินดีนะครับลำดับ
ครับ
ถ้าเป็นงัวน้ำนมเนี่ยใช้กันมาก
ที่1 ก็คือหมายเลข 32นะฮะ Mr.
ครับ
ก็คือ
YZ Vivo 243
ให้น้ำนมเยอะงัวไม่เครียดอ่ะน้ำนมมัน
ครับ
ฟาร์มแล้วก็
ออกมาเยอะ
ครับ
ลำดับที่2 นะฮะ
นะครับ
Mr. Big C HP 037 จาก
ก็ต้องขอบคุณ
HP Farm นะครับ
พี่พูดจาภาษางัว
ในคลาสต่อไปคลาส 13 นะฮะรุ่นอายุ
ครับ
13 เดือนนะครับ
รายการช่องนี้นะครับ
ครับ
ผมฝากรายการช่องนี้ไว้ด้วยนะกับ
ลำดับที่ 34นะฮะ Mr.
ครับ
พี่น้องเกษตรกร
First จู 01นะ
ครับผม
เพราะแกมาเรื่องงัวจริงๆ
ฮะจาก รัตยาฟาร์ม
ครับ
นะครับ
นะครับ และผู้จูงหมายเลข35นะฮะ
สุดท้ายนี้ฝากเบอร์โทรแล้วก็ฝาก
Mr. Simba
โอเค
ฟาร์มฝากผลิตภัณฑ์ครับ
02 นะฮะจาก IP House
ลืมเลยเล่าเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่ลืมบอก ช่องติดต่อเรา
ก็จะโตขึ้นมาอีก
ครับ
ผมนะครับ
1 เดือนนะครับในคลาสนี้นะครับ
น้าจิวก็ถ้าติดต่อทางตรงก็จะเป็น 089 789 6445 แต่ถ้าโทรแล้วไม่รับไม่โทรกลับ
ครับ ครับ อืม
มีอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ก็คือติดต่อผ่านไลน์นะครับก็ใช้ ID ไลน์ตัวเดียวกับเบอร์โทรเลย
สำหรับในคลาสนี้
ครับผม
ทักมาเพราะบางที
ก็มีโค
ครับ
นะจิวอาจจะตอบกลับไม่ทัน
ส่งเข้าประกวดทั้งหมด 2 ตัวนะครับอายุ
ครับ
ก็ทักมาแล้วเดี๋ยวค่อยถามตอบรับรองตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน
13 เดือนนะครับ
ครับผมโอเควันนี้ขอขอบพระคุณนะจิวมากนะครับจิวเล็กแลนซ์จากกาฬสินธุ์วันนี้ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
นะครับ ขอบคุณครับพี่
ครับในประเทศไทยนะครับที่จะพัฒนาโคบรามันขึ้นไปนะครับก็อยู่ในระดับที่นะครับสูงขึ้นไปอีกได้
ครับผมพี่น้องครับนั่นคือ เรื่องราวนะฮะ นั่นก็คือแค่เป็นเพียง1คอนเทนต์1 ตัวอย่างนะครับ
ในอนาคตนะครับ Okay, now
ของ งานที่นี่นะฮะยังมีอีกหลายเรื่องราวอีกหลายคลิปหลายคอนเทนต์ให้พี่น้องได้ติดตามชมเอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
put the Yeah, put the cows check here.
แชร์กดติดตามให้กับ
You've got
พูดจาภาษาวัว
a good lineup of bulls, pretty consistent from one end to the other.
สำหรับวันนี้ ลาไป ก่อนขอบคุณและ สวัสดีครับ
All similar sort of type, beef quality.